กรวดน้ำหยิบน้ำได้นะจ๊ะโยม สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโน
หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อ หลวงพ่อฮะ หลวงพ่อ
จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุโนสุขังพลังเจริญพร
เป็นครอบครัวที่น่ารักจริงๆครอบครัวเนี้ยโอ้เจริญรุ่งเรืองนะ บุญก็ทำมาเยอะแล้วสร้างมาเยอะแล้วอยู่ดีมีสุขจริงๆนะ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังสุขังให้เจริญมั่งมีสุขนะคนดีซื้อปลาทูไปเนี่ยปลาทูอ่ะ
ค่ะ
ซื้อปลาทูนะ
ว่า สาธุค่ะใส่ตังค์
อืม
เมื่อกี้นี้ใส่บาตรหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะคะ ท่านก็ได้เอาปัจจัยไปซื้อปลาทูดีจัง <laughs> ได้บุญสองต่อ มาล้อใส่บาตรเหรอคะแล้ว กินอะไรกันได้ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก นี่ไงหลวงตาท่านมาพ่อ ใส่หลวงตาแล้วนะ แย่ไหมคะหลวงตา เหมือนกันเนาะเรา ใช่ ทำบุญตามกำลังวันเกิดนะ15 15
โลงอ่ะ
ใช่แล้วไงก็เขาอันเดียวกัน
เออเหรอ
ก็อันเดียวกัน ทางไม้ไปว่าอะไร
อืม
เข้ามาดิใกล้ๆนะเพื่อนจะได้เห็น วันนี้มีอะไรคะหมูกระเทียม
ใช่ค่ะ
ผัด ผัดปลาดุกอะไรคะพี่เนี่ย
ปลาดุกผัดฉ่า
โอ้แซ่บดูแซ่บเลย
อันนั้นดอกหอมผัดกุ้ง
นี่
ปลาอินทรีหลน
ไปสีหล่นนะคะเขียวหวานไก่เครื่องเคียงต่างๆนะคะ
เขียวหวานไก่ค่ะ ต่างๆมีไม่เยอะเครื่องเคียง
มากินด้วยกัน <laughs> ค่ะพี่เอาอะไรอะพ่อเอา หล่นเนี่ยเนาะ
พ่อสั่งไปแล้ว
อ๋องั้นเดี๋ยวเราเลือกเลย
อืม
เอาหลนกับอะไรคะ
หล่นกับอะไรอะพ่อ
ก็หมูไง
โอเค
หมู
หล่นกับหมูโอเคจ้ะ
หลนกับหมูโอเคเดี๋ยวจัดให้
เอา กุนเชียง2ชิ้นให้
เอาอะไรลูกหยิบ
ตัวแสบ มาเลยหนึ่งชิ้นถึงชิ้นคุณจะเงาสองชิ้น ไปหนูไปลอยน้ำอ่ะพ่อ เรียบร้อยเดี๋ยวไปกดน้ำ สวยมากเลยมองเห็นไหมพ่อ นี่
ไม่เห็นมืด
ได้กับข้าวมาแล้วค่ะได้ผักเยอะเลย <laughs> กินผักเพื่อสุขภาพ ไว้กดน้ำกัน ฝากแม่ไปก่อน กดน้ำกัน เดี๋ยวตรงนี้แล้วกันง่ายจัง รับบุญด้วยกันนะ บ๊ายบาย